ส้มพิษสุพยาสวัสดีค่ะ Welcome to Surin Province Thailand นะคะ เช้าวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์เราก็จะมีประเพณีที่สำคัญนะคะที่สุดในโลกเลยนะคะ เป็นจุดไฮไลท์นะคะ มีที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวในโลกเลยนะคะ ก็ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะคะ พี่น้องชาวสุรินทร์นะคะ ที่มาร่วมทำบุญแล้วก็ทุกทุกท่านในวันนี้นะคะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติรวมทั้งประชาชนชาวสุรินทร์นะคะจำนวนมากเลยนะคะ วันนี้นะคะมาร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรบนหลังช้างนะคะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และงานมหกรรมแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวสุรินทร์นะคะ พี่น้องต่างจังหวัดนะคะ รวมทั้งชาวต่างชาติด้วยนะคะ ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูปนะคะ ซึ่งนั่งบนหลังช้าง สามสิบเจ็ด เชือกด้วยกันนะคะ พระก็จะนั่งบนหลังช้างนะคะ แล้วช้างก็จะเดินไปตามอัฒจันทร์นะคะ ที่ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้จัดเตรียมไว้เป็นจุดๆนะคะ มีด้วยกันหลายจุดเลยนะคะ โดยช้างจะเดิน เดินไปแล้วก็อ้อมวนไปนะคะ วนในอ้อมวนในแต่ละจุดที่เตรียมไว้นะคะ จนพี่น้องชาวสุรินทร์แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานนะคะ ตักบาตรจนเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อทยอยตักบาตรกันเสร็จแล้วนะคะ ก็หลายๆคนนะคะก็จะถ่ายรูปนะคะ กับช้างนะคะ บางคนก็จะนั่งช้างนะคะ วันนี้ช้างบางเชือกนี่ได้รับทิปเยอะน่าดูเหมือนกันนะคะ ช้าง ในวันนี้นะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องสวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศก็ ดีมากนะคะ เช้าวันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ ถือว่า เยี่ยมมากเลยนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ฝนไม่ตกด้วยนะคะ อากาศเย็นสบาย ทุกคนก็จะอิ่มบุญนะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมทำบุญตักบาตรบนหลังช้างในวันนี้นะคะ ถือว่าชาวสุรินทร์ก็คือเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ในประเพณีนี้นะคะ เพราะช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ของไทยแล้วก็ ที่สำคัญเลยของชาวสุรินทร์ของเรานะคะ
ประมาณห้าเชือกนะคะ
ก็วันนี้เอาบรรยากาศมาฝาก
ห้าเชือกห้าหกเชือกเดินบนที่อัฒจันทร์
นะคะทั้งหมดนี้นะคะ
นะคะทุกอัฒจันทร์ช้างจะเดินวนค่ะพี่พิชิตคะ
ก็สามารถ ดูได้นะคะ ดูจนจบนะคะ
ช้างจะเดินวนดังนั้นแล้วนะคะ
ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะสำหรับ
ขอให้มีความสุขในการรับชมจ้า
พื้นที่ที่เป็นจุดให้ช้างได้เคลื่อนผ่านนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็มีกิจกรรมเรื่องของ บวชนะครับบวชพระบวชเณรนะครับบนหลังช้างเช่นกันกิจกรรมที่เกี่ยวกับช้างในช่วงเดือนประมาณพฤษภานะครับแล้วก็มาถึง ตรงนี้เดือนกรกฎาคมนี้ก็เข้าพรรษานะครับ กรกฎาสิงหา ก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้พวกเราสุรินทร์อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพิจิตรบุญทันครับท่านผู้อาจารย์โก้จากเชียงใหม่
อาจารย์โด
อาจารย์โจอาจารย์โดจากเชียงใหม่มาทั้งหมดสี่สิบห้าท่านครับโอ้
โอ้
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นะ อุตรดิตถ์มากี่ท่านอุตรดิตถ์ยี่สิบครับอุตรดิตถ์ยี่สิบนะโอ้โหยังธรรมดาเลย
ยี่สิบนะคะสุดยอดมากๆเลย โอ้โห
ในปัตตานียะลานราธิวาสมากี่คน
กรุงเทพก็มาเยอะเลยนะคะมากันหลากหลายเลยทีเดียวนะคะทุกพื้นที่ท่าน
โอ้ ฮะ
พิจิตรบุญทันผู้ว่าของเรายิ้มตลอดเลย
เรามีกิจกรรมทุกปีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอีเวนต์หลายอีเวนต์เช่นเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้ก็เป็นงานมหัศจรรย์งานช้างนะครับเป็นสัปดาห์ที่ที่สองวันที่สิบหกนะครับถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนอกจากมีกิจกรรมตรงที่ใหญ่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการ จดทะเบียนสมรสบนหลัง
โอ้ปตทประเทศไทยนะ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้ผมมากันเยอะเลย
ในส่วนของการตักบาตรบนหลังช้างนะคะก็ทยอยได้แบ่งปันสำหรับการขึ้นตักบาตรนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะในการขึ้นลงบนอัฒจันทร์
ทยอย ครับก็ความภูมินะครับวันนี้นอกจากการจังหวัดสุรินทร์เนี่ยท่านก็ได้เดินทางมาร่วมในการตักบาตรกันบทด้วยนะครับ ท่านอธิบดีนี่ทุกงานเลยนะครับท่านครับ <laughs> ทุกกิจกรรมเลยทหารตำรวจพร้อมนะครับการดูแลรักษาความนะครับที่ปกปักรักษา ชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับโอ้นี่ทีมงานเก่าแก่ <laughs> เก่าแก่จริง
ตักบาตรนะคะซึ่งระหว่างนี้นะคะเเรา นักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะก็ได้ทยอยขึ้นอัฒจันทร์เพื่อที่จะตักบาตรบนหลังช้างนะคะก็อยากจะเรียนให้ทราบตรงนี้นิดนึงนะคะนี่น่ารักมากๆเลย
ครับ ธรรมดา
เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวให้ประชาสัมพันธ์หนังที่กำลังจะ ฉายในรอบ
วันที่ห้านี้นะคะก็จะมีการนำรายได้ส่วนหนึ่งนะคะไปสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนบ้านดงบังนะคะซึ่งเป็นเป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์ได้ค่ะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเราก็จะได้ใช้ location ของ จังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านช้าง โรงเรียนบ้านดงมัน วนวิทยาพนมสวายนะคะ แล้วก็เราได้ แสดงอัตลักษณ์ทุกๆอย่างของจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นช้างผ้าไหมภาษาการแต่งกาย วัฒนธรรม แม้กระทั่งมวย
หนึ่งเป็นสิบเอ็ดถ้าซื้อเมื่อวานจบเลยนะเนี่ย
ต้องไปดูก็ไม่รู้ว่าหนังจะไปอยู่ที่ไหนในอนาคตนะคะอาจจะอาจจะไม่ได้ถ่ายในประเทศไทยอาจจะไปดังไกลโกอินเตอร์ถึงเมืองนอกเดี๋ยวเราต้องดู
เอาล่ะ
ต้องรีบดูถ้าไม่ถ้าพลาดวันที่ห้าดีแล้วอาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ ใช่ อาบุรีรัมย์มีลิซ่า สุรินทร์ต้องมีโมนา
โอ้โห
อนาคตนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณน้องโมนา
ค่ะเจอกันวันที่
ห้าที่จะตักบาตรที่ด้านหน้ากับหลวงพ่อทั้งสองรูปได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้คนเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
บรรยากาศน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งกับพระที่อยู่บนหลังช้างนะคะ
ครับ
กรณีที่ท่านจะส่ง ถุง นะคะหรือว่าจะฝากช้างขึ้นตักบาตรนั้นนะคะต้อง ให้ช้างให้ควานช้างได้รับทราบด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะ เป็นอันตรายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งช้างก็อาจจะเอาถุงที่ท่านฝากเนี่ยใส่เข้าปากนะคะซึ่งก็จะทำให้ช้างได้รับอันตรายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณชมรมครูอาวุโสจากสมุทรปราการมาห้าสิบเจ็ด
นะคะ
ตื่นได้ยังไง อ่ะตัวมาสทสุรินทร์ด้วยนะครับคือท่านพอสมทรงเผื่อผล นะครับเมื่อวานก่อนก็เป็นวันเกิดด้วย
ค่ะสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะจากสมุทรปราการเป็นไงบ้างคะมาปีนี้เป็นปีแรกหรือเปล่าคะ
อ่า รู้สึก
ค่ะเป็นปีแรกค่ะพวกเราชมรมครูอาวุโสนะคะซึ่งเกษียณราชการกันหมดทุกคนแล้วก็ได้มาตรงนี้ตื่นตาตื่นเต้นตื่นใจมากเลยแบบเป็นอะไรที่อลังการมากนะคะก็ขอบคุณชาวสุรินทร์ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีเลยนะคะเราได้รับการสนับสนุนจากหมอช้างที่มาในพระธรรมนานนะคะขอบคุณค่ะ
นี่คนสระบุรีคนสุรินทร์ไปอยู่สระบุรีนี่มาเนี่ย
มากเลยนะคะ ค่ะ
นะท่านสารวัตรเนี่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะ
นี่สระบุรีคนสุรินทร์ไปอยู่สระบุรีเป็นตำรวจ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณค่ะ
ไม่สอดไม่สอดไม่สอดแล้ว มากี่คน
มาสิบเอ็ดคน
เป็นคนชมรมอะไรฮะเป็นชมรมไหม ชมรมสวไม่สอด มาสุรินทร์แล้วสบายนะ มีความสุขนะครับที่แม่สอดนะขอถ่ายรูปกับท่านผู้ว่าด้วยไปยังไง
ดาราเลยนะคะทุกคนนี้
โอ้ เพียบเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าท่านดีใจมากๆกับขอนแก่นนะคะยินดีมากๆเลย
ครับ จากขอนแก่นอ๋อขอนแก่น
มากันกี่ท่านคะ
ท่านผู้ว่าไกรสอน
ฮัลโหล นะครับ วันนี้พี่น้องชาวสุรินทร์ได้มีโอกาสต้อนรับ พี่น้องจากทั่วประเทศนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ
น่ารัก
ต้องขอบคุณนะอันนี้พี่น้อง อ่า
จากขณะนี้ท่านรองสุรศักดิ์ศรีเปงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับร่วมบันทึกภาพกทแปดหกศูนย์ห้าให้ท่านไปที่รถของท่านด้วยนะครับรถท่านมีปัญหานะครับ หมายเลขทะเบียนกกทแปดหกศูนย์ห้านะครับ
ประทับใจให้กับผู้มาเยือนได้
ที่ปารัฐปอมปอกองต่างๆครับช่วยกันตลอดเลย
ช่วยกันตลอดเลยนะคะงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่
นะฮะ
ส่งคุณค่าของเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะที่ทำให้งานในวันนี้มีเกิดขึ้นแล้วก็ให้ทุกท่านนะคะได้มาสร้างหงเลยและตรงนั้นท่านก็สามารถที่จะถ่ายภาพเป็นจุดเช็คอินได้อีกจุดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับนอกจากสุพรรณบุรีมาสุพรรณบุรีบอกจากร้อย ท่านใดจะให้รางวัลช้างให้ที่ประช้างให้กับวงช้างเลยครับยกเว้น